สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตา ชาวราศีกรกฎ รับชมรับฟังได้เลยค่ะ ทำนายดวงชะตาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีกรกฎ ในเดือนมิถุนายนนี้ ดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายที่สำคัญ ซึ่งจะมีผลต่อการดำเนินชีวิตในหลายๆด้าน ทั้งการเงินการงาน ความรักรวมถึงโชคลาภที่คุณจะได้รับในช่วงนี้ การเคลื่อนย้ายของดวงดาว ดาวอาทิตย์จะโคจรไปในตำแหน่งที่เอื้อต่อการแสดงออก ในที่สาธารณะ จึงมีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับในที่ทำงานหรือในสังคม การเคลื่อนย้ายของดาวพฤหัสบดี จะส่งผลดีต่อการศึกษาหรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ซึ่งเหมาะสมกับการวางแผน ในเรื่องการงานให้มีความชัดเจนมากขึ้น การเงิน ในเดือนมิถุนายนนี้การเงินของชาวราศีกรกฎจะค่อยๆดีขึ้นจากเดือนก่อนๆจะมีรายรับที่มากขึ้นจากงานที่ทำ และมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจ หากมีการลงทุนก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีแต่ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายที่เกินตัว ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ การงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร หรือการประชุมจะมีความสำเร็จในเดือนนี้ และจะได้รับการยอมรับจากหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน หากคุณกำลังมองหางานใหม่เดือนนี้จะมีโอกาสได้รับข้อเสนอที่ดี ควรใช้จังหวะนี้ให้เต็มที่ ความรัก สำหรับคนมีคู่เดือนนี้จะมีช่วงเวลาที่ดีในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะมีการพูดคุยหรือทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆ อย่างชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนโสด คุณจะมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจจากการเดินทาง หรือกิจกรรมทางสังคม เลขเสี่ยงโชค เลขนำโชคในเดือนมิถุนายนสำหรับชาวราศีกรกฎ คือ สอง ห้า แปด และเลขหนึ่งสำหรับการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ ทำบุญกับอะไรไหว้พระเสริมดวง การทำบุญถวายสังฆทานหรือการถวายผ้าป่า สามัคคีจะช่วยเสริมดวงให้ดีขึ้น ในเดือนนี้โดยเฉพาะการให้ทาน กับผู้ยากไร้จะส่งผลดี ในเรื่องของการเงินและการงาน วัดหรือพระวัดไหน ขอแนะนำให้ไปกราบพระประธาน ที่วัดพระธาตุพนมเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ให้กับชีวิตและเพื่อขอพร ให้โชคดีในทุกๆด้าน ฤกษ์งามยามดีประจำเดือน เดือนมิถุนายนถือเป็นเดือนที่ดีในการขึ้นบ้านใหม่ หรือทำสัญญา เริ่มต้นโครงการใหม่ๆ โดยเฉพาะการทำธุรกิจการซื้อบ้าน หรือการตกลงทำสัญญาใหม่ในชีวิต ฤกษ์งามยามเฮงประจำเดือน เสี่ยงโชครางวัลใหญ่ วันโชคดีสำหรับการเสี่ยงโชคคือวันที่ สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเวลาที่เหมาะสมในการซื้อ ฉลากคือช่วงเวลา สิบนาฬิกา ถึง สิบสองนาฬิกา คำอธิษฐานก่อนนอนเสริมโชคลาภบารมี ขอขอบพระคุณพระแม่ธรณีและพระพิฆเนศผู้ประทาน โชคลาภช่วยข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านขอให้การงานดีการเงินคล่องตัว และความรักมั่นคงขอให้มีความโชคดีเสมอไป สุดท้ายนี้ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลพร ให้กับชาวราศีกรกฎ เมื่อมีทุกข์ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วเท่าหากมีสุข ขอให้สุขนั้นเพิ่มทวี สาธุ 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 สวัสดี ขอบคุณค่ะ